สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของประชานิยมค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ อ่าเด่นหน้าปกเลยสี่ตัวมีสี่ หก เจ็ด แปดค่ะ สี่ สองตัวตรงนี้ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก ห้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า ค่ะใครแคปได้แคปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เทียบงวดเก่าเลยค่ะ มาที่สองนะคะออกหก หก สองนะ ล่างก็สาม เจ็ดนะ หก สองตรงนี้สองตัวไม่เข้านะคะ จับให้ไม่เข้านะดูแนวทางของเขาก่อน งวดก่อนหน้านี้เขาหลุด งวดที่แล้วก็เลยมาตามระเบียบ ถ้าหลุดแล้วก็จะเข้าเป็นเรื่องปกติ ก็ ปกติของหนังสือติดที่บนนะคะถ้าลงล่างแอดจะถือให้เขาหลุดนะคะ ถ้าถ้าเขามาติดล่างหก หก สองเนาะ ก็เข้า ติดที่หลักหน่วยบนงวดที่แล้ว ดูงวดนี้ สี่ หก เจ็ด แปด อ่า น่าจะไปต่อคิดว่าเพิ่งจะหลุดไปหมาดๆ อ่าดูห้องข้างในเล่มค่ะ อ่าฝั่งนี้ค่ะ ดัชนีรายวันประมาณนี้นะคะ อ่าตรงนี้เลขหยดเทียน หยดเทียนงวดนี้ค่ะหลักสิบรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่ง สี่ ห้า เก้า หลักสิบท้ายรางวัลที่หนึ่ง มีสอง สี่ แปด เก้าชนกันที่ มีตัวชนไหมงวดนี้ ไม่มีตัวชน หยดเทียนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าเมื่อก่อนเข้าที่สุด อ่า หลักสิบรางวัลที่หนึ่งมาที่หก หลักสิบอ่า หลักสิบสองตัวรัฐบาลถูกทุกงวด หลักสิบก็มาที่สามจริงล่างก็มาที่สามมาทั้งสองเลยทั้งสิบทั้งหน่วยเลย งวดที่แล้วนะคะอ่างวดนี้ค่ะ หลักสิบเขางวดนี้ โครงสร้างค่ะสิบหกชุดค่ะ บนสิบหกชุดตรงๆค่ะแล้วก็ล่างสิบหกชุดตรงๆ โครงสร้างแคปได้แคปค่ะ งวดที่แล้วเข้านะคะ เข้าที่หกสองตรงๆนะคะ อ่าล่างสามเจ็ดไม่มีค่ะ มังกรไฟงวดนี้ค่ะ ให้เด่นที่ห้านะคะห้าสามห้าสี่ห้าแปด เก้าก็มีเก้าสามเก้าสี่เก้าแปดเด่นหลักร้อยค่ะห้าหกเจ็ดเก้า เลขท้ายสองตัวรัฐบาลไทยเด่นที่หนึ่งกับสี่นะคะมีหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสี่สองสี่ห้าสี่เจ็ดค่ะ อ่าไม่เข้านะคะแต่หลักร้อยเข้าเข้านะคะงวดงวดที่แล้ว มาที่หกนะคะหกหกสองนะ เข้า สองตัวไม่เข้าบนไม่เข้าล่างไม่เข้านะคะมังกรไฟ หน้าที่ห้าแล้วหน้าที่หกค่ะอาจารย์ชัยแน่นอนงวดนี้ค่ะ ให้ศูนย์สองสามห้า เม็ดเดียวสองสี่ห้าเจ็ดค่ะ อาจารย์ชัยศูนย์นะคะก็จะมีศูนย์สี่ศูนย์แปด อืม อาจารย์ชัยงวดที่แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ฝั่งนี้เลข ออมสิน อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าผ่านนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรนะผ่านนะมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าเสือจัดให้งวดนี้หลักสิบ หลักสิบสามสี่ห้าเก้าให้เก้านะคะ มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเก้าแปด หลักสิบล่างให้หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่ง ของเก่าไม่น่าเข้านะ ถ้าไม่เข้าแอดให้ผ่านเลยนะคะ น้าเสือไม่เข้าอ๋อเขาเข้าล่างด้วยอ่ะ งวดที่แล้วเข้าล่างตรงๆนะคะสามเจ็ดนะ ตรงๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้ หน้านี้หวยเด็ด ไม่มีอะไรนะคะ หน้าที่สิบเอ็ดค่ะ ทิพย์อุบลงวดนี้ ทิพย์อุบลงวดนี้เด่นห้า หก เจ็ดค่ะ ล่างเด่นสอง สี่ แปดให้สามกับสี่นะคะ มีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปดค่ะ ดูทิพย์อุบลเข้าไหม ทิพย์อุบลเข้าล่างอ๋อ ล่างให้เจ็ดสามบอกสามเจ็ดนะคะ ถือว่าเข้านะ บนไม่เข้าสองตัวนะแต่หลักหน่วยหลักสิบบนมานะคะ เข้าที่หกตัวเดียวนะ ประชานิยมงวดนี้ค่ะ เลขชุดสองสามตัวกับสามกับแปดนะคะ มีสามศูนย์ แปดศูนย์ สามสอง สามหก สามแปด แปดสอง แปดหก แปดแปดอ่า งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ผ่านนะคะ อาจารย์ศิลามณีชี้ทางรวยค่ะ บนสุดเลย เด่นสองกับเก้ามีสามสอง ห้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง หกสอง เจ็ดสอง เก้าห้า เก้าหกค่ะ หลักร้อยงวดนี้ค่ะมีหนึ่งห้าหกแปด เทียบหลักร้อยของเขางวดก่อนเข้าไหม อ่าหลักร้อยเข้าเข้าบ่อยอยู่นะ เข้าที่หกนะคะหนึ่งให้ห้าหกเจ็ดเก้าเข้าที่หกออกหกสอง ถือว่าหลักร้อยเขาก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะตรงเนี้ย อ่างวดนี้หนึ่งห้าหกแปด โชคลาภทวีผลงวดนี้ค่ะ เด่นสี่แปดเก้าอ่าประมาณนี้เลย โชคลาภ อ่างวดที่แล้วเขาก็เข้า เขาให้เด่นศูนย์หกเจ็ดหกเขาก็จะมีหกสองตรงๆนะคะ อ่า ต่อไปเลยหน้านี้ค่ะ เม็ดเดียวแปดสี่ค่ะจัดเต็ม อีกหน้าหนึ่งศูนย์พญาเลขอันนี้ล่างนะคะเมื่อกี้บน ล่างเม็ดเดียวหกห้าค่ะ ข้ามนะคะไปอีกหน้าหนึ่งอ่าหน้าทีเด็ด ท้ายเล่ม ท้ายเล่มปก ของประชานิยมงวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งค่ะเม็ดเดียวมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดค่ะ เจ็ดหนึ่งสี่ สองหนึ่งแปดค่ะเด่นล่างสี่นะคะมีสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดค่ะ ศูนย์พญาเลขก็ไม่เข้า หน้าที่สุดท้ายก็ไม่เข้านะคะอ่าฝั่งนี้ค่ะคุณอิน สิทธิเอกคุณอินค่ะเด่นศูนย์ สาม เก้านะคะงวดนี้ สี่ห้าแปดงวดที่แล้วก็ไม่เข้า อ่า สุดท้ายแล้วค่ะอ่าจบการบรรยายหนังสือประชานิยมงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ งวดนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ